สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการของดีเมืองหลวง ห้าสิบ เขตค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทั้ง ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานครนะคะ ว่ามีบริการดีๆ โครงการดีๆ อะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันพุทธชาอัครสิมภากรนะคะ เป็นประจำแบบนี้ทุกวันพฤหัสเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานคร โทรทัศน์ของคนกรุงเทพนะคะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่เขตลาดพร้าวนะคะ เขตลาดพร้าวมีโครงการอะไรดีๆ มาฝากคุณผู้ชมในเขตลาดพร้าว ต้องไปติดตามชมตัวอย่างรายการของวันนี้กันเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะตัวอย่างรายการสำหรับวันนี้นะคะแหมเราไปเที่ยวกันเขตลาดพร้าวแบบนี้มันพลาดไม่ได้เลย ที่จะต้องไปสัมภาษณ์นะคะ บุคคลสำคัญของเขตลาดพร้าวนะคะ นั่นก็คือผู้ในการเขตลาดพร้าวนั่นเองนะคะ แต่ว่าติดเอาไว้ที่ช่วงหน้าดีกว่า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ